ใช่ครับ นี่ใช่พัสดุของพี่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่แต่ว่าเอาวางไว้หลังรถก่อนตอนนี้พี่กำลังยุ่งอยู่ โทนี่
อุ้ยขอโทษว่ะ ตื่นสาย เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอะ สงสัยผิดที่ผิดทาง
มาทำงานวันแรกก็สายเลยนะโทนี่ แล้วเมื่อคืนนี้ไหว้พระก่อนนอนไหม แล้วได้เลขเด็ดมาไหม
โอ้ยจะมาเลขเด็ดอะไร
ไม่ได้นะก่อนนอนเนี่ยต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพราะแกมาอยู่ใหม่ ไม่งั้นเนี่ย เราจะฝันร้ายไง แต่ตอนเนี้ยขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปรับของลูกค้าไม่ทัน มาก็มาสาย อารมณ์เสียว่ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไร โอ้โห ตกใจหมด
เมื่อกี้ก้าวเท้าขวาขึ้นรถมาไหม
เท้าซ้ายทำไมอะ
ไม่ได้ก็คำโบราณเนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าก้าวขาขวาขึ้นมาบนรถเนี่ยจะทำงานราบรื่นแล้วก็โชคดีทั้งวัน
ไม่มั้ง นี่บวชเพิ่งสึกมาเลยเนี่ย ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้นะ นี่ ผ้าถุงแม่เรา เลี่ยมทองไว้อย่างดี ติดตัวตลอดเวลา เพื่อระลึกถึงว่าเวลาไปไหนมาไหนอ่ะจะมีท่านไปด้วยตลอด คุ้มครอง
แล้วแต่ไม่เชื่อก็แล้วแต่เตือนแล้วนะ นี่ สาธุขอให้ลูกทำงานวันนี้ราบรื่นเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งวันเลยนะเจ้าค่ะ
สรุปวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย
ก็ไปสิ
โอ้ ไอ้แจ็คเพื่อนผมมันก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ ยี่สิบห้าปีที่เป็นเพื่อนกันมา มันก็เชื่อเรื่องพวกนี้จนเข้าเส้นไม่เคยเปลี่ยน เดี๋ยวลองมาดูกันครับ วันนี้ผมก้าวเท้าซ้ายขึ้นรถ ผมจะสวยอย่างที่มันว่าไหม สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มารับพัสดุครับผม แจ็ค บ้านหลังนี้แน่นะ
ก็แน่นะสิฉันก็มารับของกับเจ๊แกทุกวันนั่นแหละ เรียกเรียกแกหน่อยเร็วๆ
จ้าจ้าซูซี่มาแล้วจ้า แจ็ค พนักงานใหม่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมมาทำงานวันแรกครับ
ถ้างั้น เจ๊ฝากส่งของหน่อยนะจ๊ะ
ได้ได้ครับผม
อุ๊ย อ่อยเจหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเปล่าครับผมไปก่อนนะครับผมรีบครับ
อย่าลืมมารับของกับเจนะจ๊ะพนม
โอ้ยมาหลังแรกก็เกือบโดนซะละ เกือบถูกลวนลามแล้วไหมล่ะ อะไรกันครับเนี่ย เฮียครับ พัสดุมาส่งครับ
เฮ้ยน้องอย่าเสียงดังดิ เดี๋ยวเมียพี่ตื่นนะ อย่าให้เมียพี่มันรู้นะ ถ้ามันรู้เนี่ยมันเอาพี่ตายเลยนะ
อ๋อครับครับครับ
น้อย มึงสั่งอีกแล้วใช่ไหมไหน ชื่ออีแม่ค้าร้านนั้นมึงชอบนักใช่ไหมร้านนั้น
โอ้ย
พวกมึงก็รู้เห็นแก่ใจใช่ไหมมาส่งกันทุกอาทิตย์
วันนี้มันเป็นวันอะไรของผม ลูกค้าบ้านนี้ก็มาทะเลาะกันอีก ทำงานวันแรกอะไรจะวุ่นวายขนาดนี้
เดี๋ยวมีแต่พวกหน้าเดิมๆกันทั้งนั้นแหละมึงหยุดมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงกลับมาก่อนพวกมึงกลับมาเดี๋ยวนี้ มึงหยุดกูบอกมึงแล้วใช่ไหมหน้าเดิมๆก็มีแต่พวกอีหน้าเดิมๆเนี่ยที่มาส่งให้มึงมาบอกไม่รู้
เอาแล้วไงสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆรถกระดันไม่ติด
สั่งอะไรขนาดนั้น
เอ๊ะ
สั่งแต่ชื่อ
หรือว่าที่ไอ้แจ็คมันบอกให้ก้าวขาขวาแล้วจะโชคดี มันจะเป็นเรื่องจริง อืมเอาวะ ลองอย่างที่มันบอกก็ได้ แต่มันคงไม่เกี่ยวหรอกว่าไหมครับ รถเก่ามันก็เสียบ้างเป็นเรื่องปกติ ก็ต้องทนทนเอาหน่อย แจ็คมันบอกว่าต้นปีหน้าเนี่ย บริษัทก็จะให้รถใหม่ละ ยังไงก็ช่าง หวังว่ากับลูกค้าคนต่อไป จะไม่ซวยแล้วนะ
คุณเมลครับคุณเมลมารับของแล้วครับ
วันนี้มาเร็วจังเลยค่ะพี่แจ็ค
โทนี่ มาเอาของเร็วๆ
มาใหม่เหรอคะพี่แจ็ค
ใช่ครับคุณเมลก็ยังจะไม่ค่อยรู้งานสักเท่าไหร่นะครับ
ชัดเลย นี่เป็นเพราะว่าผมก้าวขาขวาขึ้นรถแน่เลย
โทนี่ ไปได้แล้วเร็วๆ ของครบเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ
คนอะไรช่างน่ารักเห็นแล้วอยาก add ไลน์ไปทักอยากจะบอกหลงรักสาวออนไลน์ รอยยิ้มของเธอ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับเมลตัววิสาอีกแล้วนะคะ เรามาห่อนกันสักหน่อยละกันค่ะวู้ ค่ะวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลย เพราะว่าค่ะ นี่เลยค่ะ เมลมีป้ายมาประมูลนะคะ เป็นเลขสวยๆ ป้ายนี้ค่ะ อยู่กับเมลมานานแล้วยังขายไม่ออกสักที หรืออาจจะยังไม่เจอเนื้อคู่ก็ยังไม่รู้นะคะ ใครที่ได้ป้ายนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าชีวิตก้าวหน้า ร่ำรวยเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ปลอดภัยตลอดทางแน่นอนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ป้ายนี้นะคะ ราคาไม่แพง ราคาไม่แพง ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถประมูลกันไปได้เลยนะคะ ได้เลขสวยๆกันไปครอบครองเลยนะคะ ใครนะคะที่มีราคาในใจ ใส่ราคามาเลยนะคะ ตอนนี้ใส่ราคามาเลยค่ะ คุณกิมยงหนึ่งร้อยบาท มีใครอีกไหมคะ มีใครอีกไหมคะ พี่คิมบอมแปดร้อยบาท สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้นำอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทค่ะ และ และ คุณธรรมโมนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ โอ้โห สุดยอดมาก สุดยอดมาก เวลาหมดพอดีนะคะ นับสาม นับสอง นับหนึ่ง ยินดีกับคุณธรรมโมด้วยค่ะ
ขอแค่นี้แหละครับ ผมหวังว่านี่จะเป็นก้าวแรกที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของผมกับน้องเพิ่มขึ้น คนอะไรช่างน่ารักเห็นแล้วอยาก add ไลน์ไปทัก อยากจะบอกหลงรักสาวออนไลน์ รอยยิ้มของเธอช่างสวยผิวพรรณหน้าตาขาวมวยเธอทำให้ใจของฉันแทบละลาย อยากได้เธอมาเป็นแฟนอยากได้เธอมา
สวัสดี เอฟ ซี ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่และทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจรัวๆให้น้องเมลด้วยนะคะ วันนี้ใครรับชมอยู่ถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวันเกิดของเมลแล้ว ท่านใดที่ชนะการประมูลป้ายทะเบียนนี้ไป จะมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมรับประทานอาหารในวันเกิดกับเมลแบบตัวต่อตัวเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มเลยนะคะ ใส่ราคามาค่ะ ใส่ราคามาจ้า คนแรกนะคะ คนแรก คุณทำโม ห้าพัน บาท เลิศไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ คุณ คุณคิมบอม หนึ่งหมื่น บาท สุดยอดเลยค่ะ มีใครสู้ไหมคะ มีใครสู้ไหมคะ อะอะอะ คุณทำโม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สุดยอดเลยค่ะคุณพี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกแค่อีกแค่หนึ่ง
ฮัลโหลแจ็ค ว่าไง นอนแล้วกำลังจะนอนแล้วเนี่ย โอเคโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน โอเคครับ ได้ไหมวะเนี่ย น่าจะได้แหละ คุณเมลครับ
คะ
ป้ายที่ประมูลเมื่อคืนนี้ไม่ใช่คุณทัมโมหรอครับที่ได้ไป
อ๋อเปล่าค่ะพอดีว่าหนึ่งวิก่อนหมดเวลาคุณคิมบอมอ่ะเขามาบิดสู้พอดีค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีนึงค่ะว่าวันสุดท้ายเนี่ยใครจะชนะแล้วก็ได้ป้ายไปค่ะ
ทุกอย่างเกือบจะดีอยู่แล้วเชียว ผมก็ทำพลาดจนได้ คืนนี้แหละ ผมจะไม่พลาดโอกาสที่จะทำให้ผมกับน้องเมลได้ไปเดทกัน
และเมื่อคืนยอดประมูลหยุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทจากคุณพี่คิมบอมค่ะ เมลต้องขอปรบมือให้รัวๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาร่วมประมูลกันนะคะขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะว่าวันนี้วันที่ สิบหก มกราคมเป็นวันสุดท้ายแล้วของการประมูลและเรามาลุ้นกันว่าอีกสามวันข้างหน้าก็คือวันที่ สิบเก้า มกราคมใครที่จะได้เป็นเจ้าของป้ายนี้และร่วมรับประทานอาหารในวันเกิดของเมลกันค่ะ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคนไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแมวด้วยนะคะ คนแรกค่ะคนแรกคุณเกียมยง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะสุดยอดค่ะไปอีกค่ะไปกันต่อค่ะ อ๋อมาแล้วคุณพี่คิมบอม สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะโอ้โหไปกันต่อยาวๆเลยค่ะครั้งนี้ถือว่าดุเดือดมากๆเลยค่ะมีคนไหนที่สู้อีกไหมคะใส่ราคามาเลยค่ะใส่ราคามาเลยเนาะ โอ้โห คุณทัมโม สามหมื่นห้าพัน บาทวู้ฮู้ สุดยอดมากเลยค่ะถือว่ายอดนี้แรงมากๆเลยนะคะมีใครกล้าสู้คุณพี่ทัมโมอีกไหมคะ โอ้โหคุณพี่กิมบอมไม่ยอมเลยราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะแมวขอกราบงามๆเลยนะคะตอนนี้โอ้โหสุดยอดมาก คุณทัมโมคุณทัมโมยอมไหมคะคุณทัมโมยอมไหมคะ คุณทัมโมไม่ยอม ราคามาที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ สุดยอดมากเลยอ่ะ มีคนไหนสู้คุณพี่ธรรมโมอีกไหมคะ ใส่ราคามาเลยค่ะ เพิ่มมาค่ะ มีใครไหมเอ่ย มีใครสู้ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ นับ ห้า สี่ สาม สอง ว้าว คุณพี่ธรรมโมใส่ราคามาที่ แปดหมื่น บาทค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาก็หมดพอดีค่ะ ยินดีกับคุณพี่ธรรมโมด้วยนะคะ วู้วู้วู้ เดี๋ยวอีกสามวันนะคะ เมลติดต่อให้คุณพี่ธรรมโมมารับป้ายทะเบียนไป แล้วเจอกันวันเกิดเมลนะคะ
เอาแล้วไง โทนี่เอ้ย เงินในบัญชีไม่พอ ทำไงดีวะทีเนี้ย จะไปบอกความจริงให้ตัวเองเสียหน้า หรือจะหายไปดี แต่ที่จริงเราหายไปเลยก็ได้นะ ไม่มีใครรู้ว่าธัมโมคือเรา เราก็ทำตัวปกติ แค่นี้คงไม่มีใครสงสัย
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ติดตามเมลนะคะ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ วันนี้เมลไม่ได้มาไลฟ์ประมูลทะเบียนแต่อย่างใดค่ะ เมลแค่อยากจะออกมาพูดบางอย่าง ที่เมลลงประมูลป้ายทะเบียนไปครั้งล่าสุด ว่าคนที่ชนะการประมูลครั้งนี้ไปจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเมลในวันเกิดที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าคนที่ชนะการประมูลไปไม่ติดต่อเมลกลับมาเลยค่ะ เมลเลยแค่อยากจะออกมาบอกว่า กิจกรรมที่เมลจะจัดขึ้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ความตั้งใจจริงของเมลก็คือ เมลตั้งใจที่จะนำเงินที่ได้จากการประมูลครั้งนี้ไปมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้าค่ะ ซึ่งเมลจะทำอย่างนี้ทุกๆปีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าเมลโตมาจากที่นั่น เมลไม่มีพ่อ เมลไม่มีแม่ ไม่มีครอบครัวที่เพียบพร้อม เมลต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงให้ชีวิตตัวเองอยู่รอด เด็กๆที่นั่นก็เหมือนพี่เหมือนน้องของเมลทุกคน เมลอยากจะช่วยเหลือ เมลอยากจะทำทุกอย่าง เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ นี่ก็เหลือเวลาแค่วันเดียว แต่เมลไม่โทษผู้ที่ประมูลชนะหรอกนะคะ ที่เขาเงียบหายไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เมลแค่อยากจะบอกว่า เมลเสียใจค่ะ ที่เมลไม่สามารถทำตามที่ตั้งใจ แล้วก็รับปากกับน้องๆไว้ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับน้า
อ่าว่าไง
คือพอดีว่าผมจะรบกวนยืมตังค์น้าหน่อยอะครับ พอดีเดี๋ยว เดี๋ยวเงินเดือนออกผมจะทยอยคืนน้าให้หมดเลยครับ
อืมน้าก็อยากจะให้ยืมนะโทนี่แต่ว่าช่วงนี้น้าก็ไม่มีเหมือนกันนะเข้าใจน้านะน้าไม่มีจริง
โอเคครับน้างั้นผมไม่รบกวนแล้วครับขอบขอบคุณน้ามากครับ
ๆอืมอืม
คุณเมลครับ
พี่โทนี่
นึกว่าใครซะอีก เออวันนี้เมลไม่มีส่งของนี่ พี่โทนี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับผม ผมมีเรื่องจะบอกคุณเมลครับ
เรื่อง
คือ คือผมคือ ผมคือคุณธรรมโมที่ชนะการประมูลป้ายทะเบียนครับ คือวันนี้ผม ผมเอาเงินมาให้คุณเมลแต่ว่า แต่ว่ามันไม่พอครับ ผมพยายามหาแล้ว ผมสัญญาว่าผมจะหาที่เหลือมาให้คุณเมลนะครับ คือผมต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเมลผิดหวังนะครับ คือ ผมแค่ ผมแค่อยากใกล้ชิดกับคุณเมล ผมชอบคุณเมลครับ คุณเมลไม่โกรธผมนะครับ อ้าว คุณเมลไม่โกรธผมเหรอครับ
เรื่องนั้นน่ะเมลไม่โกรธหรอกค่ะ เมลเข้าใจ คือทีแรกเมลก็ไม่คิดว่ามันจะประมูลได้เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำ และอีกอย่างค่ะ คุณคิมบอมที่ประมูลได้รองจากคุณธรรมโมอะค่ะ เขาติดต่อมารับป้ายแล้ว อีกไม่นานเขาก็คงจะมารับอะค่ะ ใช่ เอ้า นั่นไงคะ คุณคิมบอมมาแล้ว
ฉันแจ็คกะรีนอยาก
พี่แจ็ค
แจ็ค
ไม่ต้องตกใจหรอก ฉันนี่แหละคือคิมบอม
คิมบอม
คิมบอม
ใช่ไง
เอ้า ถ้าพี่แจ็คคือคิมบอม แล้วจะประมูลให้เสียเงินเยอะไปทำไมคะเนี่ย
ประมูลกับใคร
ก็พี่โทนี่คือพี่ทำโมไงคะ
ธัมโม
อ้าว
ใช่
อุ้ยโทนี่ ฉันว่าแล้วเชียร์ทำเป็นธรรมะธรรมโมมาแข่งกับฉัน สุดท้ายฉันก็ชนะจ้ะ
เออ ชนะไปเถอะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน บังเอิญจริงๆเลย
ที่พี่เนี่ยทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าบริษัทพี่เนี่ยเขาจะออกรถให้พี่ไงที่พี่ทำงานมานาน แล้วจู่ๆไอ้โทนี่ก็โผล่มาพร้อมกับเรื่องวุ่นๆพี่ก็เลยอยากได้ป้ายทะเบียนรถที่มันเลขมงคลเพื่อที่จะมาเสริมบารมีของพี่แล้วก็ไอ้โทนี่นี่ไง
อืม
แล้ว ว่าแต่แก หาเงินพอแล้วเหรอไปเอาเงินมาจากไหน นี่ อย่าบอกนะว่า เอาจี้ทองของแม่แกไปอ่ะฮะ
ก็มันหมดหนทางแล้วอ่ะ เงินมันไม่พอจริงๆก็เลยไปเอาไปจำนำไว้อ่ะ
โถนี่
จริงๆพี่โทนี่ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่โทนี่มากๆค่ะที่ยังมีความจริงใจที่จะมาบอกความจริงกับเมล เมลจะถือว่า เมลยกโทษให้นะคะ แต่ทีหลังไม่ทำแล้วนะ
ผมขอบคุณคุณเมียวจริงๆนะครับ ที่ยกโทษให้ผม ผมมันไม่ได้เรื่องจริงๆอ่ะ จึงทำให้พลาดโอกาส ที่จะได้ร่วมกิจกรรมกับคุณเมล
อืมก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าพี่แจ็คชนะการประมูลไปจ่ายเงินครบ พี่แจ็คก็มีสิทธินั้น พี่โทนี่ก็ลองไปคุยกับพี่แจ็คดูนะคะ
อะไร ทำซะขนาดนี้แล้วยังจะมาถามฉันอีก
จริงไหมเนี่ย
เออ
นี่ขอบใจมากเลยเพื่อน
อือหือใส่มาอย่างนี้เลยเหรอมันคิดว่ามันประมูลทองหรือไงไอ้ธัมโมเนี่ย โอ๊ย ไอ้ธัมโมชื่อเขาออกจะสายบุญนะสงสัยคงเป็นตาแก่โรคจิตที่อยากชนะประมูลเพื่อไปเดทกับน้องเมลแน่เลยไม่ได้ฉันยอมไม่ได้ แหม มัวแต่เขินกันอยู่นั่นแหละแล้วป้ายฉันล่ะอยู่ไหน อ๋อ
ครับถูกต้องแล้วครับสำหรับป้ายประมูลท่านที่ประมูลได้นะครับท่านจะได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ป้ายนั้นนะครับซึ่งราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับนอกจากท่านจะได้ป้ายเลขสวยที่ท่านต้องการแล้วเนี่ยนะครับเงินที่ประมูลได้เราจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถบนท้องถนนนะครับ กำหนดการเราจะเริ่มประมูลตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการประมูลครั้งนี้ครับ
ขอเชิญทุกท่านร่วมงานประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย ครั้งแรกของเมืองร้อยเกิน เสนอราคาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมูลได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก มกราคม สองห้าหกห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หรือสายด่วนโทร หนึ่ง ห้า แปด สี่
ก็ยังไม่มีใครอยากให้เธอมากดไลค์กดหัวใจ ซี เอฟ รักฉันที